เจ็บหัวไหล่ไหล่ติดหรือว่ายกแขนแล้วขัดนะครับ เจ็บบริเวณข้อต่อนะ เวลายกแล้วเจ็บแล้วขัดนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับ อาจารย์จะมาสอนนวดกดจุดนะครับ ใช้เวลา สามถึงห้า นาทีนะครับในการนวดนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเป็นนะครับ จะทำให้ดีขึ้นในครั้งแรกได้เลยนะครับ ผมเริ่มต้นนะครับอาจารย์จะใช้ สาม นิ้วนี้นะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางนะครับในการกดนะครับกดลงไปตรงจุดที่บริเวณข้อต่อนะครับ ตรงนี้จะมีผังผืดกดทับอยู่นะครับ กดเสร็จนะครับแล้วหมุนครับ หมุนตรงนี้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ถ้ากดตรงนะครับ มันจะดังกึกกักกึกกักนะครับพังผืดมันจะเริ่มคลายตัวนะครับ ผม อ่ะเสร็จแล้วจุดต่อมาครับ ผม กดจุดนี้นะครับข้อต่อของหัวไหล่พอดีเลยนะครับ แล้วก็หมุนครับ ผมเนี่ยครับ อีกสามสิบวินาทีนะครับ ผม เสร็จแล้วต่อมานะครับ กดลงไปจุดเดิมครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ หมุนแขนครับ หมุนครับ ถ้ากดลึกหรือว่าโดนนะครับ มันจะดังกึกกักกึกกักนะครับ ผม โอเคครับต่อไปนะครับ ให้บริยืดให้หัวไหล่ยืดทั้งหมดเลยครับ หลังแอนนะครับ ผมหลังตรงนะแอนหลังนะครับแล้วยืดอย่างนี้ครับ อีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ผมช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับ ถ้าท่านใดที่เพิ่งเป็นหรือว่า ถ้าท่านใดที่เพิ่งเป็นนะครับ แล้ว กดคลายได้ตรงจุดนะครับ จะทำให้หายและดีขึ้นในครั้งแรกได้เลยนะครับ ผม